ไฮไฮสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะอยู่กับ Hiroki Kyo กับการไม่มีอะไรครับแค่มาชี้แจงเฉยๆนะครับว่า คือตอนนี้ไม่มีคลิปลงนะด้วยที่ว่า ติดขัดข้องนะครับ คือเพิ่งไปเอาคอมไปล้างเครื่องนะคะแล้วก็ลง Windows ใหม่นะคะแล้วก็ลงพวกโปรแกรมใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะข้อตอนนี้ก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะคะ แล้วก็มีคลิปที่ยังค้างไว้อยู่ก็คือคลิป Creator Day ยังไม่ได้ตัดต่อเลย ก็อาจจะล่าช้าหน่อยนะคะก็สำหรับใครที่รอดูคลิปนะคะก็ รอหน่อยนะคะ ก็ขอปฏิธรรมชาตินะคะด้วยความที่ว่าเขาขี้เกียจอะแต่พยายามจะไม่ขี้เกียจนะ ต้องกราบขออภัยด้วย สามารถแบบว่า อะไรติดตามช่องทางได้ที่เพจ เพจ Hiroki Kyo นะคะ ก็อยากรู้อะไรว่า เขาจะไปไหนหรือเขาทำอะไรก็สามารถติดตามได้ที่เพจ นี้นะคะเพจนี้นะ อย่าไปเผลอเห็นเฟซฉันล่ะ เห็นได้นะแต่ว่าอาจจะไม่รับนะคะ โอเคก็ไว้เจอกันนะคะบ๊ายบายค่ะ